สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันกับคุณครูในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะได้ศึกษาความรู้ในวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนทราบถึงประเภทการเปลี่ยนแปลงของสารก่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสารแยกเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การเปลี่ยนแปลงทางเคมี และการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้นะคะ ในส่วนของวันนี้นักเรียนจะได้ศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ก็คือการเปลี่ยนสถานะของสสารนั่นเอง เกิดขึ้นเมื่อไหร่อ่าเกิดขึ้นเมื่อมีความร้อนมาเกี่ยวข้องนะคะ ก็จะเกิดการเพิ่มหรือลดความร้อนให้กับสสารบางชนิดนั่นเอง สสารชนิดนั้นจะสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะได้ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนสถานะของน้ำจากภาพที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้ชมนะคะ ภาพแรกก็คือสถานะของแข็ง น้ำที่เป็นของแข็งก็คือน้ำแข็งนะคะ เมื่อน้ำแข็งเพิ่มความร้อน ก็จะกลายเป็นของเหลว ก็คือก็จะกลายเป็นน้ำเปล่านะคะ เราเรียกว่าการ หลอมเหลว นะคะ หลังจากนั้นถ้าเรานำน้ำเปล่าไปเพิ่มความร้อนหรือนำไปต้ม น้ำเปล่าก็จะเดือดและมีไอน้ำขึ้นมา เราเรียกสถานะนี้ว่าแก๊ส ของเหลวกลายเป็นแก๊ส เราเรียกว่าการ กลายเป็นไอ นะคะ หลังจากนั้น ถ้าเราปิดไฟ น้ำที่เดือด ก็จะกลายเป็นน้ำเย็นหรือน้ำเปล่าธรรมดา ก็จะเป็นการก็จะกลายเป็นการลดความร้อนนะคะ จากแก๊สกลายเป็นของเหลว เราจะเรียกว่าการ ควบแน่น นะคะ ต่อไป ถ้านำน้ำเปล่าไปลดความร้อน ก็คือนำน้ำเปล่าใส่ภาชนะไปวางไว้ในช่องแข็ง น้ำเปล่าก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง จากสถานะของเหลวกลายเป็นของแข็ง เราจะเรียกว่าการ แข็งตัว นะคะ ต่อไป ของแข็งกลายเป็นแก๊ส ยกตัวอย่างเช่น ลูกเหม็น อ่าลูกเหม็นเป็นของแข็ง เมื่อลูกเหม็นเอามาตั้งไว้ในอุณหภูมิปกติ อุณหภูมิห้องจะเกิดการเพิ่มความร้อนนะคะ ลูกเหม็นก็จะส่งกลิ่นออกมา เราจะเรียกว่าการ ระเหิด นะคะ ในทางกลับกัน จากสถานะแก๊ส กลับไปเป็นของแข็ง เราจะเรียกว่าการ ละเหิดกลับ นะคะ ค่ะยกตัวอย่างการเปลี่ยนสถานะของน้ำ นะคะ ภาพแรกก็คือน้ำแข็ง น้ำแข็งอยู่ในสถานะของแข็งนะคะ ของแข็งเมื่อเพิ่มความร้อนกลายเป็น ของเหลว เราจะเรียกว่าการ การหลอมเหลว นะคะ อ่ะต่อไป ถ้าของเหลวลดความร้อน เราจะเรียกว่าการ แข็งตัว นะคะ เราไปต่อที่การเปลี่ยนสถานะของน้ำนะคะอ่ะตัวอย่างเป็นสถานะของเหลว เมื่อเพิ่มความร้อนของเหลวก็จะกลายเป็นแก๊ส เรียกว่าการกลายเป็นไอ นะคะ การเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สจะแบ่งออกเป็นสองกระบวนการนะคะหนึ่งก็คือการระเหย การระเหยเป็นการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวที่อยู่บริเวณผิวหน้าเป็นแก๊สนะคะ กระบวนการที่สองก็คือการเดือด การเดือดเป็นการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวโดยเพิ่มความร้อนจนถึงจุดเดือดจนเป็นแก๊สนั่นเองค่ะ สถานะแก๊ส เมื่อลดความร้อน เราเรียกว่าการควบแน่นกลายเป็นของเหลวนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการเปลี่ยนสถานะของเกล็ดไอโอดีนนะคะ อันนี้ก็คือภาพเกล็ดไอโอดีนซึ่งอยู่ในสถานะของแข็ง เกล็ดไอโอดีนเมื่อเพิ่มความร้อนเรียกว่าการละเหิดกลายเป็นแก๊ส นะคะ โดยไม่มีการผ่านกลายเป็นของเหลวนะคะ ก็คือจากของแข็งกลายเป็นแก๊สเลย แต่เมื่อลดความร้อน ของสถานะแก๊ส กลายเป็นของแข็งเราเรียกว่าการละเหิดกลับ นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ผ่านกระบวนการเป็นของเหลวมาก่อนเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่อไปก็จะเป็นการละลายของสารในน้ำนะคะ การละลายของสารในน้ำก็คือการนำสารมาผสมกับน้ำ แล้วสารชนิดนั้นสามารถผสมรวมกันเป็นเนื้อเดียวกับน้ำได้ทุกส่วน นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สารที่สามารถละลายน้ำได้เช่นเกลือแกง อ่า เกลือแกงบวกน้ำก็จะกลายเป็น น้ำเกลือ นะคะ เขาเรียกว่าสารละลาย สารที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ ก็ยกตัวอย่างเช่น ดินทราย นะคะ ดินทรายบวกน้ำเมื่อผสมเข้าด้วยกันก็จะแยกส่วนเป็นดิน กับน้ำอย่างชัดเจน นะคะ คุณครูจะมีคลิปตัวอย่างการละลายสารในน้ำให้นักเรียนชมนะคะ นักเรียนอย่าลืมชมให้จบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ